เมื่อก่อนฉันมีโอกาสได้ทำงานอยู่ที่หนึ่งอะค่ะ แต่เสียดายที่ฉันไม่รู้จักไขว่คว้าไม่รู้จักรักษา จึงเป็นเหตุตอนนี้ทำให้ไม่มีทั้งงานไม่มีทั้งเงินเลยค่ะ
เออคุณช่วยลุกขึ้นมาก่อนได้ไหมครับ เออแล้วก็ช่วยปิดเสียงเพลงด้วยนะว่าแม่เปิดซะเศร้าเลย
นี่ทำอะไรของแกเนี่ย
มันคือ skill ใหม่ในการสัมภาษณ์งานของฉันน่ะ แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของเราได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นไงเออฉันฝึกมาจากอินเทอร์เน็ตเลยนะ
เออพวกคุณสองคนมาสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะ พวกเรามาชวนคุณไปกินข้าว
ค่ะได้ก็มาสัมภาษณ์งานสิคะ
โอเค แล้วก่อนหน้านี้พวกคุณสองคนเคยทำอะไรมาบ้างครับ
อืมฉันเคยทำตากับจมูกมาค่ะ
และฉันก็เคยทำคางอีกด้วยค่ะ
พวกมึงฟังกูนะ กูหมายถึงประสบการณ์ในการทำงานของพวกมึงสองคนอะพวกมึงเคยทำอะไรมาก่อนก่อนหน้านี้เคยทำอะไรมาบ้างทำงานอะไรมาบ้างแล้วทำไมถึงออกจากที่ทำงานเก่าไม่ใช่ไปทำคางไปทำจมูกทำบ้าบออะไรแล้ว
อ๋อตอนที่ฉันทำงานที่เก่านะคะในเวลาทำงานอ่ะทุกคนต่างนอนกันหมดเลยค่ะมีแต่ฉันคนเดียวที่ยืนฉันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก็เลยลาออกค่ะ
งานอะไรอ่ะ
เฝ้าสุสานค่ะ
แล้วคุณล่ะ
ปกติแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยฉันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์อ่ะฉันก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านค่ะ
โอเคงั้นเอางี้นะพวกคุณลองหาอะไรก็ได้ในห้องนี้มาสักหนึ่งอย่างแล้วเอามา present ขายให้ผมดูหน่อยผมอยากเห็น skill ในการขายของพวกคุณสองคน
นี่คือคนค่ะเพศหญิง
หยุด กูไม่ถึงสิ่งของ อ่าอ่าสมมุติว่าเป็นแอร์ตัวเนี้ยอ่าลอง present ให้ผมดูหน่อยแอร์ในห้องเนี้ย
นี่คือซาลาแอ
แอร์สีเทาๆสีเทาแบบสวยๆแอร์ใช้แล้วรวย
ได้ทั้งเย็นและร้อน
โอ้ย กูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นมึงไปฝึกมาจากไหนเนี่ยฮะใครก็ present แบบนั้นกันเล่าบ้าบอคอหอยทอด โอ้ อะไรพวกมึงเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งคำถามนะคุณมีความสามารถในด้านไหนบ้าง
ความสามารถด้านการนอนค่ะ
ส่วนฉันนั่งกินค่ะ
โอเค สิ่งที่พวกคุณถนัดคืออะไรครับ
พวกเราถนัดที่จะปฏิเสธคำร้องในเวลาที่เหมาะสมค่ะ
เช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างมาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พวกมึงอ่านปากกูนะ ออกไป ออกไปเลยมึงอะ แม่วันวันเจอแต่คนอะไรวะเนี่ยโอ้ประสาทจะกิน โอ้เจอแต่คนแปลกๆ โถ่ๆเฮ้ย อะไรถามถามเคยทำงานอะไรวะมาทำโบท็อกทำนู่นทำนี่
เซพูอาซีเซพูอาซีเฮียนมขวดเท่าไหร่เนี่ยฮะ
สิบห้าบาท
เออเฮียคะฉันขอแลกเงินสดกับเฮียหน่อยได้ไหมคะจะเอาไปเป็นค่ารถกลับบ้านนะคะ
อ๋อได้สิจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท อ่านี่
เดี๋ยวฉันสแกนคืนให้นะคะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกสิบบาทเองอ่ะคนกันเองนะไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะเฮีย
โอ้เฮีย ร้านเฮียก็ออกจะใหญ่โตเนี่ยให้น้องเขาแค่สิบบาทเนี่ยนะ งกไปเปล่าอ่ะ ผมให้ยี่สิบเลย
ผมให้ห้าสิบ
อย่างนั้นนี่หว่า อ่ะให้ร้อยหนึ่งเลย
ขอบคุณค่ะพี่
ผมให้สองร้อย
แล้วแล้วแล้ว เฮ้ยทำกันงี้ได้ไงวะ ผมให้หมดนี่เลยอะ
โห ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้วแบบนี้มันยอมกันไม่ได้ อ่ะนี่เป็นเงินทั้งหมดที่ขายของได้ในวันนี้ผมยกให้น้องหมดเลยเอาไปหมดเลย
โห ขอบคุณมากนะคะเฮีย นี่ที่รักที่หน้าหมู่บ้านเรามีร้านชาบูเปิดใหม่อะเราไปกินกันหน่อยไหม
จัดไปที่รักขอบคุณมากนะเฮียเฮียนี่ใจดีจริงเลยไปเอ้ย ขอบคุณนะเฮีย ขอด้วยนะไป
เฮ้ยนี่พวกมึงเป็นแฟนกันเหรอวะ โอ้ยตายแล้วกินมันติดเปลือกกินมือติดฟันกินน้ำมันกินน้ำมันติดน้ำมันติดน้ำมันโอ้อะไรวะเนี่ยกูโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาเฮ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเปิดกินก่อนได้ไงวะ
ของกูหิวน้ำนี่หว่า
เออเฮียเท่าไหร่ครับ
ห้าเสียบ
อ่ะเท่าไหร่นะ
ก็ห้าสิบไงบอกแล้วไม่ได้ยินหรือไงเนี่ย
ห้าสิบบาทได้ไงวะร้านหนึ่งเขาขายแค่สิบห้าบาทเอง
นั่นดิแล้วก่อนที่มันจะเปิดเนี่ยทำไมเฮียไม่บอกราคาก่อนอ่ะ
อ้าวแล้วก่อนที่จะเปิดทำไมไม่ถามผมก่อนล่ะนี่ซดไปจะครึ่งขวดอยู่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละจ่ายมา
โอ้จมูกโตยมึงรู้ไหมกูสามารถแจ้งความจับมึงได้ไอ้นุ้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ที่ไอเฮียจมูกโตพูดมันก็ถูกนะ ก็มึงเปิดก่อนโดยที่ไม่ถามราคาดีกว่า เออเฮีย ผมเอาน้ำอัดลมสองลังดิ
เออไอ้หน้าหล่อคนนี้ยังพอคุยรู้เรื่องหน่อยถึงแม้ว่าจะหล่อน้อยกว่ากูเถอะ <laughs> เออสามารถหยิบเองได้เลยครับอยู่ข้างหลังนู้นเลยครับ
เอ้ยยกมานี่ ค่าน้ำอัดลม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ คุณจ่ายไม่ครบนะครับเนี่ย
อ้าวไม่ครบยังไงอ่ะ
เอาก็น้ำอัดลมลังละสามร้อยสิบห้าบาทสองลังก็ต้องหกร้อยสามสิบสิแล้วคุณจ่ายมาให้ผมแค่ยี่สิบบาทเนี่ยมันครบตรงไหนอะ
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วก่อนจะขายเนี่ยทำไมเฮียไม่บอกราคาก่อนอ่ะผมจ่ายไปแล้วด้วยผมจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละไปเว้ย
โอ้ตายแล้วมึงหกลงมึงมูแล้วมึงมุกนี่กูโง่แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้กูนี่โง่ไม่บายะบายะมึงเลยว่ะเฮ้ยโมสังโค
เออเฮียคะ เอาเครื่องดื่มที่โลโก้เป็นรูปเฮียมาขวดหนึ่งค่ะ
อ๋อ ขวดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ คือโลโก้มันจะคล้ายๆหน้าเฮียค่ะ
รูปโลโก้คล้ายๆหน้าผม ขวดนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อะค่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้ค่ะ
ขวดนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เออ เท่าไหร่เหรอคะ
สิบบาทครับ
นี่ค่ะ
เออเดี๋ยวครับคืองี้ครับขวดนี้ผมดื่มไปแล้วอ่ะอ่างั้นคุณเอาฝาเนี้ย ไปแลกกับร้านค้าอื่นแล้วกันนะไม่พลาดไม่พลาดนะ
อะไรของเฮียเนี่ย ฉันมาซื้อเครื่องดื่มนะ ไม่ใช่มาซื้อฝา
จริงๆแล้วเนี่ยฝานี้มันก็เหมือนเครื่องดื่มนั่นแหละดูสิมันได้รางวัลฟรีหนึ่งขวดเลยนะคุณก็เอาไปแลกร้านไหนก็ได้ร้านที่คุณสะดวกอ่ะเพราะว่าร้านค้าบนโลกใบนี้มันก็เหมือนร้านค้าร้านพี่ร้านน้องกันทั้งนั้นแหละนะ เอาไป พูดได้ยังไงหน้ากูเหมือนควาย เปล่า
เฮียคะ เฮียคะ เฮียดูนี่สิ ฉันได้รางวัลเครื่องดื่มฟรีจากร้านข้างๆมาค่ะ ได้ตั้งแปดฝาแน่ แต่ว่าฉันคงดื่มไม่หมดอ่ะ ฉันเลยกะว่าจะมาแลกเป็นเงินสดที่เฮียค่ะ
เอ่อเดี๋ยวนะ ได้มาจากร้านข้างๆก็ไปแลกที่ร้านข้างๆเอาสิมาแลกทำไมที่ร้านผมเล่าโอ้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องอะไรอ่ะ ก็เฮียเป็นคนบอกไม่ใช่เหรอคะ ว่าร้านค้าบนโลกนี้อ่ะ ก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันทั้งนั้นนั่นแหละ แล้วอีกอย่างนะ ฝาที่ฉันเอาไปแลกกับร้านข้างๆอ่ะ ก็เป็นฝาที่ฉันได้มาจากร้านเฮียแหละ
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าอะไรอยู่นั่นแหละ สรุปจะแลกไม่แลก ถ้าไม่แลกกูจะเอาฝายัดจมูกนะ
โอ้ยพวกมึงอะไรนั่งหนากับจมูกกูวะเนี่ยฮะเออเซลทุกคลิปเลยมึงอ่ะเออโอเค แลกก็แลกดิวะแปดสิบฮะ แหมเซลทุกคลิปเลยจมูกกูเนี่ยฮะอะไรนั่งหนากับจมูกเนี่ยอ่ะไป
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับกู กูอะลูกรักผู้กำกับเว้ย
เออมึงรีบไปเลยเดี๋ยวพุ่มกับมึงอ่ะให้กูแต่บุตรจมูกโตจมูกโตอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ต่อยปากแตกหรอก ไอ้โจ๊กมึงเป็นไรวะทำไมดูเครียดๆวะ
อุ๊ย ก็ผู้หญิงที่กูคุยอยู่อ่ะที่กูเคยเล่าให้มึงฟังอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะมันทำไมอ่ะ
มันบอกกูไปแล้วอ่ะ
บอกมึง บอกมึงทำไมวะเพื่อน
ก็มันบอกให้กูส่งรูปให้มันดูหน่อยพอกูส่งไปเท่านั้นแหละมันก็บอกว่ากูทุเรศ
แล้วมึงส่งรูปไหนไปให้มันดูวะไหนกูขอดูหน่อยดิ มึงส่งรูปกูไปให้มันดูทำไมเนี่ย อันนี้มันรูปกูมึงทำไมไม่ส่งเบ้าหน้ามึงไปวะ โอ้ นี่กูตกใจรูปตัวเองเลย
ส้มครับส้มส้มสดๆจากสวนเลยครับมาแวะชมแวะชิมได้นะครับส้มเขียวหวานครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เห็นไหมว่าคุณทับส้มผมแต่งหมดแล้วเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายมาเลยนะ
อะไรของคุณคุณน่ะต้องชดใช้ค่าเสียหายผม คุณดูสิส้มคุณเนี่ย ทิ่มยางรถผมแตกแล้วเนี่ยเห็นไหมยางผมรั่วเลยเนี่ยคุณนั่นแหละต้องชดใช้มาให้ผม
โอ้ยตายแล้วหมูมันก็หูตรงๆนึงจะให้กูจ่ายค่าเสียหายให้มึงเนี่ยนะฝันไปเถอะในเมื่อมึงเป็นคนเข็นมาทับส้มกูแตกเองอะ
โอ้ตายแล้วปึกหมดโลกมือหมดโลกมือหมดกูไม่สนหรอกเว้ย ในเมื่อส้มของคุณอะทิ่มยางของผมรั่วเนี่ยคุณต้องเป็นคนค่าจ่ายค่าเสียหายมาให้ผมเดี๋ยวนี้นะอย่าเถียง
นี่นี่นี่เถียงอะไรกันอะ
เออคืองี้ครับคุณสวยคือพ่อค้าคนนี้เอาส้มมาขายครับแล้วส้มของเขาเนี่ยทิ่มยางผมรั่วเลยครับเห็นไหมครับแล้วผมก็บอกให้เขาชดใช้ค่าเสียหายแต่มันไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายครับคุณสวย
นี่คุณรถคุณก็แค่ยางรั่วเอาไปเติมลมก็จบแล้วไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
จะบ้าเหรอยางรถผมรั่วนะจะเติมได้ไงอ่ะพูดไม่คิด
อ่ะแล้วยางรถคุณมันเส้นเท่าไหร่อ่ะ
เออ ก็ถ้าใหม่ๆก็ประมาณสองร้อย
สองร้อยน้ำมันเส้นใหม่แต่ยางรถคุณเก่าแล้วอะ อีกอย่างพี่เขาเองก็ทำมาค้าขายลำบาก ให้เขาชดใช้แค่ร้อยเดียวก็พอเนาะ ถือว่าสงสารเขา
ก็ได้ครับมมปห
เออจ่ายก็จ่ายดิวะหัวเป็นวันซวยของกูแล้วกันที่มาเจอพวกมึงสองคนเนี่ยเอาไป
ก็แค่นี้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปสิคะ
อะไรครับ
ดูสิเขายังยอมจ่ายค่าเสียหายให้คุณเลย คุณเองก็ทำส้มเขาแตกเหมือนกันฉันว่านะคุณก็ควรจ่ายค่าเสียหายให้พี่เขาเหมือนกันสิ
เออ ก็ได้แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ อืม
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ พี่คิดดีๆนะว่าค่าเสียหายมันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยบาท
ฮะห้าร้อยโอ้ตายแล้วชาวฟ้าฟ้าฟ้ายีฟ้าฟ้าฟ้าแบบนี้มาเอาเปรียบกันนี่หว่าฮะ แกมิจฉาชีพเหรอ
เฮ้ยพี่ พี่อย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะนี่มันส้มเขาเขาจะขายเท่าไหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าพี่ไม่อยากจ่ายอ่ะงั้นพี่ก็ทำให้ส้มกลับมาเป็นสภาพเดิมสิโอเคปะ
โอ้นี่เข้าใจละนี่พวกมึงคือพวกเดียวกันใช่ไหมฮะแกงแกงต้มตุ๋นนะฮะพวกมึงแกงต้มตุ๋นมิจฉาชีพเหรอใช่ไหม
ฉันกับพี่เขาอะจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่ามันไม่สำคัญพี่ไอ้ที่สำคัญก็คือพี่เขาทำยางรถคุณรั่วแล้วเขาก็จ่ายจ่ายค่าเสียหายไปให้คุณเรียบร้อยแล้วส่วนคุณเองก็ทำส้มเขาเสีย ฉันว่าคุณเองก็ควรจ่ายค่าเสียหายให้เขาเหมือนกันไม่อย่างนั้นอะมึงอย่าหวังจะได้กลับบ้านเลยจมูกโต
รู้ชื่อจริงกูอีกเออเจอกันแท้ๆก็ได้จ่ายก็จ่ายวะถือว่า วันซวยของกูแล้วกันที่ได้ไปเจอคน แบบพวกมึงอ่ะ อ่ะ
อ่ะเอาไป
เอาให้กู
อืม
เอาไปทำอะไรวะ
ซื้อไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอีกวะ
ก็ คุณจ่ายค่าเสียหายพี่เขาพี่เขายังเอาส้มให้คุณเลยคุณเองก็ควรถอดยางรถให้พี่เขาสิ
ถอดยางรถ มึงจะบ้าหรือเปล่าถอดยางรถให้กูถอดยางรถเนี่ยนะโอ้ไม่มีทางอ่ะถ้ามึงอยากได้มึงก็ไปถอดเองดิกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงถอดยังไงอ่ะ
อืมได้
โอ้ได้อีก โธ่ บ้าเปล่าวะ อะไร เออ เนี่ย เฮ้ย นี่มึงถอดจริงเหรอวะเนี่ย
อืมก็จริงอะสิ อ่ะพี่พี่เอายางรถนี้ไป ส่วนจักรยานของคุณอะก็ขับกลับไปได้ละ
มึงจะบ้าเหรอมันมีล้อข้างเดียวนี่จะให้กูขับกลับยังไงวะมึงจะให้กูยกหน้าขับกลับหรือไง
ขับไงก็แล้วแต่เลย
เออนี่ไอ้แหลมแคลเซียมเดี๋ยวกูคืนเงินให้มึงก็ได้มึงช่วยคืนล้อให้กูหน่อยนะนะโอเคไหม
ไม่ได้ตอนเนี้ยไอ้ยางเนี่ยเป็นของกูแล้วเว้ยแต่ถ้ามึงอยากได้คืนนะขายต่อให้มึงสองร้อย
สองร้อย ไอ้ไอ้แค่ยางเส้นเดียวนี่นะสองร้อย
ก็เออสิแต่ถ้ามึงไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ
เออเอาก็เอาวะ เอา
ไป
อ่ะทีนี้มึงช่วยเอาไปใส่เหมือนเดิมหน่อยนะมึงถอดยังไงมึงไปใส่ให้กูหน่อย
ไม่
อ้าวก็มึงเป็นคนถอดมันออกมามันก็ใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมสิวะ
เอ้า ก็ถ้าอยากให้ใส่คืนให้อ่ะก็จ่ายมาสองร้อย
เฮ้ยนี่มันจะบ้าเกินไปแล้วนะเว้ย
เอ้าไม่เอาก็แล้วแต่นะ
เออนี่คนสวยครับเออ ผมขอร้องครับช่วยใส่มันกลับคืนไปเหมือนเดิมหน่อยได้ไหมครับผมขอร้องนะนะคนสวยสวย
ถ้าอยากให้ฉันช่วยอ่ะก็จ่ายมาเซ่
โอ้ย วันนี้เป็นวันซวยแล้วกูเนี่ยเจอแต่คนพวกมึงเนี่ยโอ้ไอไอแหลมแคลเซียม หน้าผากนี่ลานจอดรถหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้จอดเครื่องบินได้หลายคันเลยนะเนี่ยโอ้ตายละแม่ โอ้ ของบ้านกูอยู่ทางนี้